สวัสดีครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชม งานประเพณีนะครับ วันสารทเดือน10นะครับ ของทางภาคใต้หรือที่เรียกกันว่า พื้นบ้านจะเรียกกันว่า ชิงเปรตนะครับ นี่ครับ ก็ หลังจากประกอบ พิธีทางศาสนาเสร็จนะครับก็มาร่วมสนุกกันครับ ของน้องๆครับ วัยรุ่นครับ ก็อยู่ภายใต้การ safety ของผู้ใหญ่นะครับ คอยดูแล safety ระมัดระวังนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นนะครับ นี่คือเป็นการ ปีนเสาน้ำมันครับ ชิงธงครับเงินรางวัล5,000 บาท อยู่บนยอดเสานะครับ ก็เป็นการต่อตัวนะครับของน้องๆครับ ไม่ละความพยายามนะครับ ใช้ผ้าเช็ด น้ำมันออกก็ต่อตัวปีนเสาขึ้นไปนะครับ ก็ภายใต้การระมัดระวังดูแลของผู้ใหญ่นะครับ safety กันอย่างดีครับ หานี้ต่อตัวกันสำเร็จนะครับ ลุงบุญถ่ายทำมาแค่ คลิปสั้นๆนะครับ เป็นความพยายามของน้องๆครับเงินรางวัลนะครับ 5,000 บาทครับนี่ครับ เก่งกันนะครับน้องๆครับ เพื่ออนุรักษ์ไว้ซึ่งงานวันสารทเดือน10นะครับ ของทางภาคใต้ครับบ้านลุงบุญเองครับ วัดต้นหนอหรือว่าวัดควนยางในครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆมาชมแค่ช่วงสั้นๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ